ที่ก็ให้เขาต้อง100ไร่หนึ่งอะนะถ้าทำ18ไร่อะ16,000ตัวที่ก็
ข้าวเสื่อมคุณภาพ ข้าวคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน และข้าวเสีย ซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณไม่ต่ำกว่า 3 ล้านตันนั้น ขณะนี้รัฐบาลเตรียมเร่งระบายออกจากคลัง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ แนวทางที่เป็นไปได้คือการระบายเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม เพื่อแปรรูปเป็นพลังงาน และรวมถึงการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ที่ไม่ได้นำมาใช้เพื่อการบริโภคทั้งของคนและสัตว์ ซึ่งเรื่องนี้กระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมพร้อมผลักดันข้าวเปลือกเสื่อมคุณภาพ ปรับปรุงลำบาก และต้องใช้งบประมาณในการปรับปรุงสูง หรือข้าวเปลือกเกรด C เข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม โดยปริมาณข้าวเปลือกเกรด C ทั้งหมดที่ได้ตรวจสอบนั้น มีปริมาณ 4,600,000 ตัน ซึ่งปริมาณ 1,300,000 ตัน เป็นข้าวเปลือกเกรด C ในคลังที่ไม่ปะปนกับข้าวชนิดอื่น เพื่อผลักดันเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมเอทานอล โดยได้กำหนดกรอบในการเปิดระบายข้าวภายใน 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว หรือนบข.ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พร้อมกับจะเปิดโอกาสให้กลุ่มอุตสาหกรรมเข้ามาประมูลข้าว โดยจะใช้วิธีการประมูลเพื่อระบายข้าวทั่วไปแบบยกคลัง
เราก็ไปคัดดูว่าเกรด C ทั้งคลังเนี่ยถ้าเราขายยกคลังเลยมันจะเร็วใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าในเกรด C ยกที่เป็นทั้งคลังเนี่ยมีสักเท่าไหร่วันนี้ก็ได้ตัวเลขออกมาประมาณ 1.3 ล้าน ครับตันนะครับอันนี้ถ้า 1.3 ล้านตันเนี่ยก็กำลังจะผลักดันเข้าไปสู่อุตสาหกรรมนะครับวันนี้จะเสนอที่ประชุมนบข.ในวันที่ 1 กรกฎาคม
ข้าวเกรดซีทั้งหมดนี้กระทรวงพาณิชย์ได้เร่งรัดให้ตำรวจตรวจสอบหลักฐาน ก่อนที่จะดำเนินการเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม คาดว่าจะตรวจสอบแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งขณะนี้ได้ตรวจสอบแล้วเสร็จไปกว่า50%สำหรับข้าวเกรด C ที่เหลืออีก 3,300,000 ตัน ซึ่งเก็บในคลังรวมกับข้าวชนิดอื่น ทั้งข้าวเกรด A และข้าวเกรด B จะให้กรมการค้าต่างประเทศ หาแนวทางระบายข้าวด้วยวิธีการที่เหมาะสมรวมถึงความคุ้มค่าระหว่างการประมูลแบบยกคลัง กับการคัดแยกข้าวแต่ละเกรดออกจากกัน ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้ การระบายข้าวเสื่อมคุณภาพเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมครั้งนี้ จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ซื้อชาวไทย โดยจะมีการพิจารณาแนวทางดำเนินงานอย่างรอบคอบ และคำนึงถึงผลในหลายมิติ ทั้งต่อกลุ่มการค้าข้าว สินค้าเกษตรอื่นๆ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ในส่วนของกรมการค้าต่างประเทศได้มีการเตรียมเปิดประมูลข้าวในคลังของรัฐบาล ครั้งที่ 4 ประจำปี 2558 ปริมาณ 1,395,000 ล้านตัน ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ ซึ่งอยู่ในคลังขององค์การคลังสินค้า หรืออคส.และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรืออตก.โดยจะมีการชี้แจงรายละเอียดและเงื่อนไขการเสนอประมูลในวันที่ 26 มิถุนายน จากนั้นผู้ที่สนใจสามารถยื่นซองเอกสารคุณสมบัติการประมูลได้ในวันที่ 6 กรกฎาคม ก่อนประกาศผู้ผ่านคุณสมบัติ และเปิดให้ยื่นซองเสนอราคาประมูลข้าวในวันที่ 7 กรกฎาคม